นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเรื่องของสวนะครับสวเนี่ยนะฮะมีประเด็นที่เขากำลังฟาดฟันกัน นั่นก็คือมีสวจำนวนหนึ่งเข้าชื่อใช่ไหมฮะเข้าชื่อกัน เพื่อที่จะเรียกร้องให้สว136 คนเนี่ยยุติการปฏิบัติหน้าที่ นะและหนึ่งในสวที่ มีบทบาทสำคัญนะครับในการทำให้ เรียกร้องให้มีการ สั่งให้สวเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยนะครับยุติการปฏิบัติหน้าที่ก็คือคุณนันทนานันทวโรภาสนะครับสวแกนนำสวพันใหม่ นะ คุณนันทนาเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวว่าคณะกรรมาธิการจริยธรรมของ วุฒิสภาซึ่งมีพลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์เป็นประธาน มีมติในการประชุมต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นว่า ถ้อยคำของนางสาวของสวนันทนานันทวโรภาสที่ไปเปรียบเทียบเพื่อนสมาชิกสวคือนางแดงกองมา ที่ได้รับเลือกเป็นกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสวเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเป็นแม่ค้าขายหมู เข้าข่ายละเมิดจริยธรรมนะ โดยสวสายสีน้ำเงินคนหนึ่งนี่นะครับก็ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าเตรียมส่งรายงานของกรรมาธิการจริยธรรมให้ที่ประชุมใหญ่สวให้ความเห็นชอบ กรณีสวมีมติด้วยเสียง3 ใน 5 หรือ120 คน นะ และจะส่งเรื่องต่อให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อพิจารณาในข้อหาละเมิดจริยธรรม และหากปปช.มีมติเห็นตามคำร้องของสว ก็ต้องส่งเรื่องต่อให้ศาลฎีกาพิจารณา และบรรทัดฐานของศาลฎีกาที่ผ่านมานักการเมืองที่ถูกตัดสินมีความผิดละเมิดจริยธรรมร้ายแรงจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตทุกคนอันนี้หมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีคดีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ ใครที่ ถูกศาลเนี่ยนะครับตัดสิน มีความผิดว่าละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยโทษคืออะไรโทษคือตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิต นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่า คุณนันทนาเนี่ยนะโดนคณะกรรมาธิการจริยธรรมของสวเขามีมตินะตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะว่าไอ้การที่คุณนันทนาไปพูดดูถูกสมาชิกด้วยกันเนี่ย นะอันนี้เนี่ยมันผิดน่าจะผิดจริยธรรมนะครับแล้วเขาก็มีมติเรียบร้อยแล้วพอมามีมติเสร็จปุ๊บกระบวนการคือยังไงกรรมาธิการ จริยธรรมของสวเขาก็จะต้องทำรายงานนะส่งรายงานเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ นะครับที่ประชุมใหญ่สวนะก็เกือบ200คนทั้งสภาพิจารณากันว่าเห็นด้วยกับรายงานของกรรมาธิการนี้หรือไม่ ซึ่งถ้าหากกรรมาธิที่ประชุมใหญ่ของสวเห็นด้วยนะซึ่งต้องใช้เสียง3ใน5หรือประมาณ120คน และเท่าที่แนวหน้าเราเช็คข่าวมาเนี่ย เสียงของคนที่จะโหวตเห็นด้วยในเรื่องนี้มีประมาณไม่ต่ำกว่า150คนนะฮะ เพราะฉะนั้น เกิน120คนแน่นอนเกิน120คนเนี่ยนะครับ ก็คือเท่ากับว่าสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยกับมติของคณะกรรมาธิการจริยธรรมที่ให้มีการส่งเรื่องของคุณนันทนาเนี่ยไปสู่ปปช.นะแล้วเสร็จปุ๊บก็ปปช.ก็จะพิจารณานะครับถ้ามีมูลอะไรต่างๆก็จะส่งศาลฎีกาและถ้าถูกศาลฎีกาตัดสินว่าผิดอันนี้จะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเลย เรื่องของเรื่องเท้าความนิดนึงคุณผู้ชม เท้าความนิดนึงก็คือว่า คือตอน พอเลือกสวเข้ามาได้ใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมีว่าโอเคสวคนไหนจะอยากไปเป็นกรรมาธิการคณะไหนนะถ้าคณะที่แบบ มีคนเลือกน้อยกว่าเก้าอี้ของกรรมาธิการนะก็ได้เป็นแต่ถ้าบางตำแหน่งเนี่ยนะมันมีคน อยากเป็นมากกว่า1คนเนี่ยเขาก็ต้องโหวตกัน ปรากฏว่า ตอนนั้นเนี่ยมีการเลือกกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเมื่อเดือนกันยายนปี 2567 ปีที่แล้วนะ คุณ นันทนาเนี่ย แกไม่ได้รับเลือก นะคนที่ได้รับเลือกก็คือนางแดงกองมาเป็นสวเหมือนกัน คือพอ คุณนันทนาไม่ได้รับเลือกเนี่ยนะครับ แกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการเกลี่ยตรงนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งดิฉันเนี่ยนะครับสอนทางด้านสื่อสารการเมืองทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาการเมืองมาโดยตลอดดิฉันถูกโหวตออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ได้คนที่ขายหมูเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ผลจากการโหวตที่ผู้สมัครเข้ามาก็ใช้เสียงข้างมากเช่นเดิม ขอฟ้องประชาชนว่า ขบวนการที่จะคัดสรรผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐาน หรือโปรไฟล์กลุ่มของคนที่มาสมัครเป็นสวแต่มาจากกระบวนการที่ใช้เสียงข้างมากในการโหวต พูดง่ายๆก็คือว่า คุณนันทนาเนี่ยแพ้โหวตนะ ไอ้ที่ประชุมเนี่ยเสียงข้างมากเขาโหวตเอาคุณแดงกองมา พอแพ้โหวตปุ๊บ ก็ไปพูดกับสื่อบอกว่าดูสิเนี่ยดิฉันเนี่ย คุณธนาแกเป็นอาจารย์ไง แล้วแกสอนเรื่องการสื่อสารการเมืองแกก็รู้สึกว่า ทำไมผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารทางการเมืองอย่างฉันไม่ได้เป็น ทำไมที่ประชุมไปเลือกแม่ค้าขายหมู ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ สวส่วนหนึ่งก็เห็นว่าไอ้การไปบูลลี่อาชีพเนี่ย ก็จะมีคำถามแล้วเป็นยังไงไอ้แม่ค้าขายหมูเนี่ยมันต่ำต้อยกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยตรงไหนอ่ะ ก็ระเบียบข้อบังคับว่าถ้ามีคนต้องการเป็นมากกว่าหนึ่งคนเขาก็ต้องใช้การโหวตของคณะกรรมาธิการ เขาไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดว่า มีคนสมัครมากกว่าหนึ่งคน ให้ดูว่า บุคคลผู้นั้นเนี่ยเคยสอนหนังสือเรื่องสื่อสารการเมืองมาหรือเปล่าเขาไม่ได้เขียนแบบนี้ เวลายังไม่ได้เป็นสวก็พูดเรื่องหลักการประชาธิปไตยเป็นฉาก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 เลย แต่พอเวลาตัวเองมาเป็นแล้วไม่ได้เป็นในตำแหน่งที่ตัวเองประสงค์จะเป็น คือเพื่อนเขาไม่เลือกอ่ะ มันก็ต้องจบสิครับ พอเขาไม่เลือกแล้วก็บอกโอ้ไปเลือกแม่ค้าหมูมา คนที่เขาฟังเขาบอกอ้าวแล้วเป็นยังไงล่ะแม่ค้าหมูเป็นยังไงอ่ะ นะ มันต้องอาชีพไหนหรอถึงมันจะสูงส่งอ่ะนี่ก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการที่เรื่องนี้ถูกเสนอเข้าสู่คณะกรรมาธิการจริยธรรมของสวแล้วเขามีมติแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเอารายงานของกรรมาธิการสวเนี่ยส่งสภาใหญ่ของวุฒิสภาก็จะโหวตกันว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านก็ไปปปช.ต่อ นะแต่ดูเสียงดูอะไรแล้วเนี่ยนะน่าจะได้ไปต่อพอได้ไปต่อถ้าไปสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยคุณนันทนารอบนี้มีหนาวแน่นอนนะครับคือเลยชวนตั้งคำถามว่าตกลงแล้วคนที่เรียนสื่อสารการเมืองสอนสื่อสารการเมืองเนี่ย สื่อสารอย่างไรให้ภัยมาถึงตัวล่ะครับ สื่อสารอย่างไรเป็นภัยต่อตัวเองอันนี้ต้องตั้งคำถามแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไลฟ์กันก่อนนะมีคนบอกไหนบอกว่าเท่าเทียมนั่นไง คือไอ้เรื่องเท่าเทียมเนี่ยเวลาเราพูดกันเนี่ยนะคือ หลักการดูดีหรูหราเนี่ยพูดกันได้หมดนะฮะ เรารักความเท่าเทียมอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ต้องดูในทางปฏิบัติ นะ